นี่ครับใส่ตะแกรงด้านล่างแล้ว ทีมงานช่างบ้านบ้านบานใจครับ ที่ติดพื้นเนาะนั่นแหละครับพื้นนี่เลยครับ โอ้หลายซอกหลายมุมครับ เอาเรื่องครับ ซอกเล็กซอกน้อยเนาะ นี่นะครับ โอ้นกเข้าได้ทุกจุดครับ ก็ป้องกันให้ดีนะครับแล้วก็ข้างในก็ให้ดูโอ่โถงเนาะดูแบบ โปร่งสบายครับ นี่ครับป้องกันนก ครับ แต้มทุกจุดเลยครับ โอเคแล้วครับ
ตรงนี้ปัดนกได้
อยู่แล้วสวยๆครับ อ่าและ
แต้มเลยก็ได้บังคับ
นี่ครับด้านหน้าก็ เหลือซอกเล็กซอกน้อยครับนู่นนะครับซอกบนนี่ครับโอ้มันสูงครับ ด้านหน้าก็ติดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวด้านนี้ก็เดี๋ยวใส่หลังคาบนครับ